สวัสดีครับ อี พี หกสิบเอ็ด สินแสการเงินแต่งงานช้า ถ้าหลี่จงอิง และหลี่จงเม้งอายุ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบ ปี สินแสก็เข้าวัยเกษียณกว่าจะจบปริญญาตรีต้องรับผิดชอบ เกือบ ยี่สิบ ปี สินแสการเงินไม่ได้หวังให้ลูกทั้งสองต้องให้เงินเพื่อเลี้ยงตอบแทนบุญคุณ สินแสการเงินเตรียมกายเรื่องดูแลสุขภาพเป้าหมายร่างกาย ออกกำลังกายกินอาหาร ถูกลักษณะ ตรวจสุขภาพฝึกให้คิดดีมองสิ่งที่ดีฟังเรื่องที่มีสาระให้มีความสุขใจนิ่งสงบ การเตรียมเงินสินแสการเงินประมาณว่าอายุ หกสิบห้า จะเลิกทำงาน เมื่ออายุ แปดสิบห้า คงหมดอายุความไม่แน่นอนคือความ แน่นอน มีเวลาอยู่ ยี่สิบ ปีที่จะหาเงินและใช้เงิน ปีหนึ่งใช้เงินสำหรับครอบครัวคำนวณ แบบจับหยาบจะใช้เดือนละ สี่หมื่น ปีละ สี่แสนแปดหมื่น ยี่สิบ ปีจะต้องมีเงิน เก้าล้านหก สินแสการเงินต้องเตรียมเงินภายใน ยี่สิบ ปีต้องเก็บ สี่หมื่น บาทต่อปี ต่อเดือน และหากนำไปลงทุนได้ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ต้องเก็บ สี่หมื่น ต่อเดือนจะกลายเป็น สองหมื่นสามพันสี่สิบเอ็ด บาทต่อเดือน อันนี้คือการสมมุตินะครับ ร่างกายต้องแข็งแรงใจต้องสงบสุข และต้องมีเงินมากเพียงพอ สำคัญที่สุดครับ เราต้องหาเป้าหมายของผู้สูงวัยให้เจอว่า กว่าจะค้นหาเป้าหมายพบเมื่อสายไปแล้ว เพราะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ และไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว เพราะเป้าหมายนี้สำหรับคนแก่จะไม่มีรายได้อีกต่อไป มีแต่รายจ่ายและไม่รู้ จะหมดเมื่อไหร่ ชีวิตต้องกินต้องใช้เพื่อตนเองที่พึ่งของตน จึงต้องวางแผนกำหนดหาเป้าหมายและทำตามแผน สินแสการเงินใช้คำว่าจะคิดเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมวิธีเตรียมเงินนานไหม เริ่มจะจากโลกไปตอนอายุเท่าไหร่ และเริ่มใช้เงินหลังจากเกษียณไปจน จากโลกนี้ไปเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ อาจจะดูอายุไขจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายและเฉลี่ยสูงที่สุดในโลกไปประมาณ อยากจะมีอายุตอนแก่เท่าไหร่ ต้องใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ เราสมมุติขึ้นมา เช่นอาม่าของสินแสการเงินให้ดูเรื่องการท่องเที่ยวทำบุญ แล้วก็เก็บเงินเป็นมรดก แล้วก็ให้ทุนการศึกษาลูกหลาน เป้าหมายเป็นสิ่งที่อยากเห็นอยากเป็น มีเป้าหมายคือจิตที่สงบหรือ peaceful มีเงินพอใช้ในวัยแก่ มีคุณค่าประสบความสำเร็จ มีคนยกย่อง ไม่เป็นภาระการเงินแก่ลูกหลาน ใช้สนับสนุนการเงินลูกหลานได้ อย่าคิดเพียงแค่คุณจะอยู่กับใคร ใครจะดูแลคุณ แต่คุณต้องคิดว่าทำอย่างไรไม่ให้เป็นภาระคนอื่น คุณต้องเข้าใจตระหนักอย่างแท้จริง รีบวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณอย่างเร่งด่วน เตรียมตัวก่อนคือกำไรของชีวิต สุขภาพต้องดี เน้นคุณภาพ ความผูกพันในครอบครัว เราเป็นศูนย์กลางของครอบครัว มีเพื่อนและมีสังคมสม่ำเสมอ และหาความรู้ที่เกี่ยวข้องที่ เป็นประโยชน์ และก็อาจจะส่งต่อประสบการณ์ ความคิด ความรู้ที่เรามีเป็นมรดกให้กับลูกหลาน และก็วางแผนในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและสังคม สุขภาพดีแล้วเข้าสู่ธรรมะได้นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ และก็มันลึกพึงพอใจและภูมิใจในชีวิตของตัวเอง เป็นความสุขที่ดี นั่นเป็นเครื่องมือ แต่เป้าหมายคือสุขภาพและคุณค่าที่แท้จริง จิตใจมีความสุข ความสัมพันธ์รอบข้างดีและไม่เบื่อไม่เศร้า ไม่เหงา ทำจิตใจให้ผ่องใส มีความสดชื่น